คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ X Plus นะคะ วันนี้วินนี่ พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านมาหรอกนะคะ อยู่ย่านเกษตรนวมินทร์นะคะ ทุกคนวินนี่จะมาสัมภาษณ์ผู้หญิง เออ ต้องบอกเลย แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะ สัมภาษณ์ผู้ชายมาเยอะแล้ว อยากรู้ว่าผู้หญิงร้านเนี้ยเขาชอบให้ burn หรือเปล่า แต่จากใจวินนี่เลยนะว่าวินนี่ก็ชอบ ผู้หญิงทุกคนน่ะชอบให้ผู้ชาย burn นะคะ แต่ไม่รู้ว่าสาวๆร้านนี้จะชอบหรือไม่ชอบนะคะ เดี๋ยววินนี่อยากจะพาไปรู้จักกับน้องๆร้านนี้แล้วก็ไปสัมภาษณ์เขาดูค่ะว่าเขาชอบแบบไหนกันนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนาค่ะ
มีนา มีนานี่เดือนหน้าพอดีเลย
มีนา
คน มีนา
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 มีนาถึงไม่มีผัว
อ๋อ โอ้ย อยากรู้ว่าสัดส่วนเท่าไหร่ส่วนสูงแบบว่าเป๊ะมากเลยอ่ะ แบบว่า
สามหก
สามหก
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
สามห้าค่ะ
สามห้า เออ คุณมีสเปคผู้ชายแบบไหน
สเปคเหรอ ไม่มีสเปคเลยใครก็ได้ค่ะ
คือว่าชอบแบบว่ามองผู้ชายที่หน้าตาหรือว่าหุ่นหรือว่ามองที่แบบว่าเป้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกของหนูเลยคือหุ่นหมี
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องตบกันแล้วล่ะ <laughs> เออ
ใช่
ต้องตบกันแล้วล่ะ เพราะว่าเราชอบหุ่นหมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วชอบผู้ชายสีผิวสีอะไรคะ
สีอะไรก็ได้ค่ะ
สีเหยป่ะคะ
สีเหยก็ได้
เอ้ย วันนี้อยากจะมาถามสาวๆร้านนี้นะคะว่า ชอบให้ผู้ชาย burn ไหมคะ เออคำถามโคตรเด็ดอ่ะ
หนูชอบเลยค่ะ ชอบเลยค่ะ พี่หนูโคตรชอบเลย
ใช่ไหมเอาจริง
นาของหนูไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีหญ้าเลยค่ะ
เป็นคนไม่มีคือ
ไม่มีหญ้า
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 อ๋อ คือเตียน เล
ก็ก็แบบเนียนตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบโกนหรือว่าเลเซอร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำท่าไงคะตอนเขา burn
ไม่เอาอ่ะ นึกไม่ออก
เฮ้ย
นึกไม่ออกแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่ากำลังจะฟินแล้วพี่กำลังจะเริ่มรู้สึกเสร็จแล้วแหละเรื่องจริง
เปียกเปียกยังคะตอนนี้
เปียกแล้วล่ะค่ะ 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 ตอนนี้
<laughs> มีนาคือว่านาผืนน้อยใช่ไหมแต่ว่าน้องไม่มีนาค่ะ ขอโทษนะคะ คือน้องเขา
ขายหมดแล้วค่ะ
เออโคตรเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่นานาที่บ้านขายหมดแล้ว แต่ตอนนี้เกลี้ยงเลยค่ะนาตรงนี้เกลี้ยงแล้วค่ะ
อ่าอยากจะ อยากจะขายว่าน้องเตียนมากนะคะ ใครอยาก burn นะคะ ขอเชิญที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
มาหลอกนะคะ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสตางค์ค่ะ
สตางค์สตางค์สัดส่วนเท่าไหร่คะ
เอ่อสามสี่
สามสี่
ยี่ห้า
ยี่ห้า
สามสามหก
สามหกส่วนสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบแปดค่ะ
ร้อยห้าสิบแปดวิแบบว่าสูงเท่ากันเลยเออสเปคเป็นยังไงคะ
อ๋อ สเปคบอกอืมชอบผู้ชายแบบขาวๆตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ขาวๆตีตีหิตปะคะ
ติดอ่าได้อยู่
<laughs> อ่า
อือหือ
อยากจะมาถามว่าน้องสตางค์เนี่ยชอบให้ burn ไหมคะถามจริง
ถามว่าชอบไหมหรอ
อ๋อ
มันก็ต้องชอบสิคะ
ใช่ไหมคือผู้หญิง
ใช่ไหม
เออผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบให้
ผู้หญิง
burn อยู่แล้วเออ่
ใช มันต้องนิดนึงแหละ
ถ้าไม่ทำแล้วมันแบบไม่มีอารมณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบอยากรู้ว่าตอนถูก burn นี่แบบหน้าตาเป็นยังไงคะช่วยช่วย
มันก็ต้องแบบ
ช่วยทำให้ดูว่า
มันก็ต้องอย่างนี้ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ไหนลองกอดน้องสตางค์ได้ปะ
เออ อืม
อ่าเดี๋ยว อ่าทุกคนน้องสตางค์นะคะใคร
เออ
burn ไม่เก่งนะไปฝึกในการ burn นะคะ burn ยังไงคะช่วยแบบว่าทำให้ดูหน่อยได้ปะตัวอย่าง
เบอร์ยังไงหรอ
เออช่วยช่วยช่วยปิดให้หน่อย
ยังไง ต้องแบบ อย่างงี้ไหมลีนต้องแบบ
<laughs>
ลีนต้องแบบลีนต้องดีนะพี่เอาจริงอ่ะ
เออ ค่ะ ก็ขอบคุณน้องสตางค์มากนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำสัดส่วนเท่าไหร่คะอยากให้แบบว่า
สามสี่ยี่ห้า
สามสี่ ยี่
สองไม่รู้อะ
ยี่ห้าสะโพกน่าจะประมาณสามสี่ค่ะ เท่ากันอยากรู้ว่าสเปคผู้ชายสำหรับน้องลูกน้ำนี่คือเป็นยังไงคะ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
สูง เฮ้ยเตี้ยไป
ขาวเดี๋ยวไม่รู้ว่าชอบแบบนี้
เออ อ๋อร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นขาว
ชอบแบบ แมนแมนใช่ค่ะ
น้องลูกน้ำต้องจ้องไปค่ะเพราะว่าตอนนี้ผู้ชายเขารอเราอยู่นี้เรามีคำถามหนึ่งอยากจะถามว่าน้องลูกน้ำชอบให้ผู้ชาย burn ไหมคะ
ได้ค่ะ
จริงไหมคะเนี่ย
ไม่
เอ
ไม่รู้ไม่รู้
อ จำได้ไหมว่าการถูก burn ล่าสุดมัน feel เป็นยังไงคะเดี๋ยว ถ้าถ้าเกิดจะให้ให้พี่กร burn ให้ดูได้ไหม burn ให้ดูได้ ได้เหรอได้เหรอ เออแล้ววันนี้เล็งใครไปหรือยัง
เล็งไปแล้วค่ะเล็งไปแล้ว
ผู้หนีบอีปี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  เอออ่าวันนี้นะคะน้องลูกน้ำนะคะก็แบบว่าชอบให้ burn นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องลูกน้ำมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ลูกแก้วค่ะ
ลูกแก้วลูกแก้วค่ะอยากรู้สัดส่วนจังเลยว่าหุ่นดีมากเลยสัดส่วนเท่าไหร่คะ
สามเจ็ด
สาม
ยี่ห้า
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดตรงตูดตรงสะโพกค่ะ
อ๋อสามเจ็ดตรงนี้สามเจ็ด
ค่ะ
ยี่ห้า
ยี่ห้าแล
แล้วก็สามแปด
อันนี้สามแปดสูงเท่าไหร่คะ
สูงร้อยหกสิบแปดค่ะ
อยากรู้ว่าสเปคน้องลูกแก้วนะคะ เป็นยังไงคะผู้ชาย
ตูดใหญ่ๆหน้าแข้งใหญ่ๆค่ะ
ตัวใหญ่ๆหน้าแข้งใหญ่เดี๋ยวก่อนนะเอาไว้กับเอาไว้เอาไว้แบบว่าเตะเลี้ยงเหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> อยากรู้ว่าชอบให้ burn ไหม
มันแล้วแต่อารมณ์อะค่ะ ถ้าวันไหนเราอยากอะเราก็ไม่อยากให้เบลอเพราะแบบเรารีบไง
อ่า คือรีบ
ใช่แต่วันไหนถ้าเราไม่ไม่อยากก็บิวเราหน่อย
เหนื่อย มันคือยังไงอาการเหนื่อยหรือไงคะแบบเหนื่อยไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
คือแบบ เงียน <laughs> แล้วแบบทำทำหน้าฟินให้ได้ไหมคะว่าแบบว่าเมื่อเช้าที่ถูก burn ทำหน้ายังไงอะคะ เอ้ยวันนี้น้องลูกแก้วก็คือชอบผู้ชาย burn วินนี่ทายถูกนะทุกคนไม่ได้ burn วินนี่แล้วเป็นไงล่ะสะใจเปล่าเออ ก็ขอบคุณน้องลูกแก้วมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จำแจ่มค่ะ
จอมแจมบอกสัดส่วนให้ผู้ชมทางบ้านก่อนว่าสัดส่วนเท่าไหร่คะ
สามสี่ยี่สิบสองสามสิบ
อยากรู้ว่าสเปคของน้องจอมแจม ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ได้หมดค่ะ
จริงเหรอมีมีเคยมีแฟนเป็นทอมใช่ไหม
ได้หมด ได้หมดไม่ได้ปิดกัน
ไม่ได้ติดกั้นแต่ว่าวันนี้ทางรายการของเรานะคะมีคำถามหนึ่งน้องจอมแจมชอบให้
เออใช่
burn ไหม
ได้นะไม่ติดนะ
เออเรารวบรัดเลยไม่ติด ไม่ติดสเปคของน้องจอมแจมนี่เป็นยังไงคะผู้ชายอ่ะอยากรู้จังเลย
หล่อรวยคุยอย่าเอ้ยล้อเล่นเลยหยอกหยอกหยอก
หล่อรวย
ล้อเล่นล้อเล่น อะไรก็ได้ค่ะ ขอเหอะ
ถ้ามองตาเราใช่
ใช่
Okay.
สูงไหมอ้วนไหมขาวผอม
ขอสูงละกัน
สูงประมาณเท่าไหร่
สูงจมูกโด่ง
จมูกโด่ง
น่ารักแค่นั้นเอง
โด่งกว่าเราใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องมาโด่งกว่าหนูก็ได้ เดี๋ยวจะมาแย่งซีนหนูนะนี่นะ
อยากรู้ว่าหน้าตาตอนถูก burn ล่าสุดอะ หน้าตาเป็นไงเนี่ยทำให้ทุกคนดูหน่อยว่าหน้าตาน้องจอมแจมเป็นยังไงตอนถูก
ลืมไปแล้วว่ามาทำให้ได้ปะมันนานมากแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว burn burn สมมติว่าใครก็ได้ใช่ไหมอ่ะสมมติ
โอ้โหขนาดนี้แหละ
ไม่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 อ่ะเดี๋ยวเอาท่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจอยากจับกดหัวด้วย
เออ บอกเลยว่าคนต่อไปก็ชอบให้ burn แน่นอนถ้าไม่ชอบนะวินนี่ให้ทุกคนทางบ้านนะที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะ มา burn วินนี่ได้เลยเออวันนี้สำหรับน้องแบบนะคะก็ชอบให้ burn นะคะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะคะวันนี้ขอบคุณน้องแบบมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็งสัดส่วนเท่าไหร่คะน้องน้องน้ำแข็ง
สามสี่ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
สามหก
สามหกอ่าสูงเท่าไหร่คะน้องแบบ
สูงร้อยหกสิบสามค่ะ
โหเราต่างกันประมาณสิบกว่าเซนเลยอ่าสเปคของน้องน้ำแข็งนะคะ
แล้ว
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ทอมค่ะ
ผู้หญิงชอบทอมใช่ไเฮ้ยเนี่ยทอมแบบลิ้นดีเลย
ดี
รู้ไหมว่าวันนี้รายการของเรามีคำถามเด็ดเลยคือ ชอบให้ burn หรือเปล่า
ชอบค่ะ ชอบ
คือปกติทอมนี่คือ burn เก่งใช่ไหมคะอยากรู้
ใช่ค่ะ
feel ล่าสุดตอน burn ที่ถูก burn เมื่อไหร่คะล่าสุด
เมื่อวานค่ะ
เฮ้ย มีสเปคยังไงคะสำหรับทอม
ขาวๆ สูงสูง
ขาวๆสูงๆ
ตัวเล็กๆใช่
ตัวเล็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำแข็งก็ชอบให้ burn นะคะ บอกแล้วว่าไม่ได้กินวินนี่หรอก ทุกคน เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเลสเบี้ยนล่ะ เออ เลสเบี้ยนได้ไหม
ไม่เคยคบเลสเบี้ยนเลย
แต่คือต้องเป็นทอมใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ทอมทอมอย่างเดียว
โอเค วันนี้ก็เราได้รู้แล้วว่าน้องน้ำแข็งชอบให้ burn แล้วก็ ที่สำคัญต้องเป็นทอมด้วย ก็ขอบคุณน้องน้ำแข็งมากค่ะขอบคุณค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่าสาวๆร้านนี้นะคะ ชอบให้ burn หรือเปล่าสิบเต็มสิบไม่พอร้อยเต็มร้อยทุกคนนะคะ คือชอบให้ burn แน่นอนสำหรับวินนี่นะคะ ก็ชอบให้ burn เหมือนกัน ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ไปสัมภาษณ์ร้านไหน สัมภาษณ์เรื่องอะไรนะคะ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ subscribe ให้กับรายการด้วยนะคะ ช่องไอพัทของเรานะคะ คลิปลงทุกวันเสาร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ